เมื่อวันที่ 31 มี.ค. 2564 เวลา 10:30 น. พันเอก สันทัด จันทร์มาลา รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติ และมอบนโยบายก่อนการตรวจเลือกทหารกองเกิน ให้กับหน่วยสัสดีอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมทั้งเน้นย้ำเรื่องการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์